สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับตัวโปรแกรมนะครับที่ใช้ในส่วนของการเช็ค keyword นะครับแล้วก็ในการช่วยเขียนคอนเทนต์นะครับหรือว่า AI content เนาะ ที่ผมนะครับใช้งานอยู่เนาะตัวนี้นะครับเป็นจ่ายครั้งเดียวตลอดชีพนะครับราคาประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เหรียญประมาณนี้นะครับแต่ว่าใช้งานได้ตลอดชีพ ซึ่งเดี๋ยวผมมีรีวิวให้ดูข้างในด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายราคาโอเคเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีเหมาะสมกับความต้องการของผมแหละก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำเนาะพอดีเมื่อวานนะครับได้ทำในส่วนของตัวเนื้อหานะครับอันนึงขึ้นไปนะครับตรงนี้เนาะ researching keyword นะครับแล้วก็ AI writing assistant นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัว lifetime deal นะครับแล้วก็มีวิธีซื้อเรียบร้อยเลยนะครับอยู่ในนี้นะมีลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับทุกลิงก์เป็น affiliate หมดเนาะก็ตรงนี้นะครับเเข้ามาดูได้นะตรงนี้นะรายละเอียด rank tracker นะครับตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้ สาม อันนะตรงนี้เนี่ยก็คือจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับเป็น lifetime เนาะถ้าปกติเวลาที่เราซื้อกับของเขาโดยตรงนะครับก็จะเป็นเดือนเดือนต่อเดือนเนาะตรงนี้เป็น lifetime นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะตรงนี้จะเป็นตัวเช็คพวก keyword ต่างๆนะครับจริงๆแล้วของผมเนี่ยก็จะใช้อยู่ไม่กี่อย่างนะครับก็คือจะดูในส่วนของตัวค่า ad นะไม่ได้ลง ad นะครับแต่ว่าทำคอนเทนต์เนาะทำเนื้อหาไปเนาะเพื่อที่จะได้เอ่อในส่วนของตัวค่าโฆษณาสูงๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือว่าดูว่าตอนนี้นะลำดับเว็บของเรานะครับหรือว่าลำดับ keyword ที่เราต้องการเนี่ยในเว็บของเราเป็นยังไงนะครับปกติแล้วเนี่ยใครที่ใช้นะครับพวก keyword tool นะครับก็ต้องลง ลงโฆษณาก่อนเนาะแล้วก็จะต้องมีส่วนหนึ่งก็คือว่าอาจจะเสียตังค์ให้กับ tool บางตัวนะครับตัวอื่นเนาะซึ่งแบบบางทีก็เป็นรายเดือนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น lifetime นะตลอดชีพแค่ สี่สิบเก้า เหรียญเนาะถูกมากๆนะครับก็อีกอันนึงก็คือจะใช้คู่กันเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว AI นะครับ AI Content นะช่วยเขียนบทความนะครับเขาก็จะมีแบบเหมือน อันนี้มีคนสอนใน YouTube แล้วนะครับผมก็เลยไม่ต้องสอนแล้วเนาะเพราะว่ามีคนสอนแล้วลองหาดูได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมี รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพเหมือนกันเนาะราคาแค่ สามสิบเก้า ยู เอส ดี เองนะครับรายละเอียดก็คือตรงนี้นะครับก็หรือว่าใครต้องการดูตัวอื่นๆนะครับก็มาดูได้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของตัว Rank Tracking นะครับ Rank Tracker นะครับตรงนี้ ให้ดูเนาะ ก็ซื้อมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะใช้งานอยู่นะครับพอเราคลิกเข้าไปนะครับตรงนี้นะ เปิดให้ดูนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับพอคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับเขาก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของตัวแพนนะครับของตัว ที่ขายอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายตัวนะนี่เห็นไหมครับก็คือตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะว่าเอากี่ดาวนะครับเป็นอะไรนะตรงนี้ก็เป็น เอส อี โอ นะครับ ก็ดูจากรีวิวด้วยดูจากคนซื้อด้วยนะครับ มีหลายอันเลยนะครับที่จะซื้อเนาะ คือถ้ามาซื้ออันนี้ก็คือถูกแล้ว เพราะว่าจ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น ranktracker นะครับนี่ตัวนี้เนาะ สังเกตนะครับว่าเป็น Lifetime Deal เนาะ แล้วก็ ห้า ดาวนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รีวิวเลยนะ เยอะดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็จะอธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วก็จะมีแผนให้เราเลือกนะครับ สาม แผนนะ ก็คือจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับเนี่ยตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ลองอ่านดูนะ ถ้าลองใช้แล้วไม่ถูกใจก็คืนตังค์ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าของผมเองก็หาอยู่ แต่ว่าตอนแรกที่จะใช้เนี่ยถ้ามันเป็นรายเดือนเนี่ยมันก็จะ มันจะเปลืองนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเข้ามาหาแล้วมัน มันไม่ได้ใช้ตลอดนะเนี่ยแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นรายตลอดชีพแล้วก็แค่ สี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ จัดมาแล้วนะครับ เรียบร้อยเนาะอ่ะเนี่ยนะครับเขาหน้าตาเขาประมาณนี้นะครับ ในกรณีของผมเนี่ยเขาสามารถ add domain ได้ add อะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวสอนไว้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็น keyword finder นะครับ สมมุติว่าผมจะหาคำมาทำเนาะ เช่นเอ่อตอนนี้เปิดประเทศแล้วเนาะ กระบี่นะ อ่ะแบบนี้นะครับโอบอลก็เป็นภาษาไทยนะ ตัวนี้เช็คภาษาไทยได้ด้วยนะ ก็คือดีเลยนะครับ อ่ะก็กดแท็บหาไปนะครับ ก็จะมีขึ้นมาให้แล้วนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ keyword เที่ยวกระบี่อะไรยังไงนะครับ volume เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอ่อ อันนี้คืออะไรเขาก็จะอธิบายไว้นะครับนี่แบบนี้เนาะ สมมุติว่า เอ่อเรียงตามลำดับในการค้นหานะครับจำนวน volume ในการค้นหาเนาะ นี่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าของผมนะ ผมจะดูจากตรงนี้นะครับ Cost per click นะครับ ภูเก็ตไปกระบี่ไปยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมานะ แล้วก็ตัวเนี้ยคำค้นหาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าราคาที่คลิกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยถ้าใครอยู่ในพื้นที่นะครับ หรือว่าใครอยู่ที่กระบี่ภูเก็ตอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองทำคอนเทนต์พวกนี้เนาะ เพราะว่ามีคนหาอยู่นะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ ไม่ได้เสียตังค์ให้ Google เอ่อตัว Search เนาะ Keyword Tool ตรงนั้นนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยสามารถหาได้เลยเนาะ เพราะว่าปกติแล้วมันต้องลงโฆษณาก่อนนะ เมื่อก่อนใช้ได้ฟรีเนาะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ แล้วก็มีมีค่าคลิกด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะ ก็มาดูในส่วนของตัว volume หน่อยนะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อ๋อ ไอที่เยอะๆคืออันนี้นะครับ กระบี่นะ แล้วก็เที่ยวกระบี่นะครับ ตัวนี้ก็เยอะอยู่เนาะ แล้วก็ลองคลิก search ดูนะครับ แบบนี้ เขาก็จะเปิดขึ้นมาให้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นที่เที่ยวกระบี่นะครับ อันนี้อะไรเท่าไหร่นะครับ ซี พี ซี เท่าไหร่นะ เรามาดูกันนะ แพงสุดก็เท่านี้เองนะครับ อาจจะไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็ถ้าใครทำนะครับในส่วนของตัว เอ่อ เป็น โฆษณานะครับ ก็แนะนำให้เลือกสูงๆหน่อย แล้วก็มีอัตราการค้นหาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราลองดูจากหน้าที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นว่าคนที่จะไปเที่ยวเนี่ยเขาจะไปยังไงนะครับ ก็จะ search ค้นหาจากตรงนั้นเนาะ แล้วก็จะเอาไปติด ad นะครับ ประมาณนั้นเนาะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ อยู่ในพื้นที่ก็ลองดูนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงกับ keyword ที่เขาค้นหาตรงนี้ดูนะครับ ลองดูจาก volume นะ เที่ยวกระบี่กระบี่ที่เที่ยวนะครับ อันนี้นอกนั้นก็จะเป็นอันอื่นนะครับเนี่ยอันนี้ลองดูหาดูได้นะ อีกอันนึงถ้าสมมุติว่าลองเป็น บ้านมือสองเนาะ อ๋อจัดไฟแนนซ์นะครับ สินเชื่อสินเชื่อ อ่าแล้วก็ลองหาดูนะครับแบบนี้ อ่าอีกอันนึงครับก็สินเชื่อนะครับ ตรงนี้ก็มี ad ค่อนข้าง เอ่อ ซี พี ซี นะครับ ตรงนี้ก็เอ่อ cost per click นะครับ average นะแต่จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอันที่มันเยอะๆนะครับ ลองเรียงตาม volume ดูนะ ตรงนี้ก็เอาไปทำคอนเทนต์ได้นะครับ เนี่ย กราฟตรงนี้ก็คือตรงนี้กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด เค นะ ถ้าทำ เฉพาะไปเลยก็ดีนะครับ สินเชื่อ แล้วก็ตามด้วยธนาคารชื่อธนาคารนะครับ แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีดูแนวโน้มว่ามันมีค่อนข้างมีขึ้นนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีใน ของผมพอใจแล้วเนาะ เพราะว่าของผมใช้อาจจะใช้ไม่เยอะเท่ากับหลายๆท่าน อ่ะมาแล้วนะครับอ่ะพอดีเปลี่ยนคำนิดหนึ่งเมื่อกี้ลืมกดอ่านนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเป็นตัวสินเชื่อบ้านแลกเงินเนาะ ที่ผมทำนะครับ ก็คือดูในส่วนของตัว per click ตรงนี้นะครับ ก็เอาไปทำเป็นเขียนเป็นโฆษณาเนาะ แล้วก็ไปหาในส่วนของตัว affiliate นะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับคำคำนี้นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นในส่วนของตัวบทความเนาะ แล้วก็โพสต์ขึ้นไปนะครับ ถ้าลูกค้ามาซื้อในส่วนของตัว สินเชื่อของ affiliate นะครับ เราก็ได้ตังค์เนาะ ถ้าลูกค้าเข้ามาที่หน้าแล้วคลิกไปที่โฆษณานะครับ เราก็ได้ตังค์เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำที่ผมทำนะครับ แล้วก็มาดูจากในส่วนของตัว ad เนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยเนาะ มันมีสูงๆไหมเนี่ย หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ เนี่ยสินเชื่อบ้านแลกเงินอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ตั้ง keyword ไว้ประมาณนี้แล้วก็ไปเขียนได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะ เพราะว่าของผมอะผมมองว่ามันโอเคแล้วแหละ สำหรับการค้นหานะครับ แล้วก็การใช้งานนะ ตัวนี้ก็ สี่สิบเก้า เหรียญเองอะใช้ได้ตลอดชีพนะครับ นี่ lifetime เห็นไหมครับ ตัวอื่นก็มีเยอะแยะนะครับ นี่ตัวนี้นะ ลองเข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวอันที่ผมแนะนำไว้ให้นะครับ ข้างล่างเนาะ ข้างล่างวิดีโอนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดู ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ผมมองว่าคุ้มค่านะ แล้วก็ในส่วนของตัว AI Content นะครับ ช่วยเขียนนะ ตรงนี้นะ ผมว่าสะดวกสุดๆนะครับ ก็ลดเวลาไม่ต้องไปหาเนื้อหาเองนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็หนึ่งก็คือประหยัดตังค์แน่นอนนะครับ ตรงนี้เป็น lifetime เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ